สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนสิงหาคมปี 2568 ซึ่งก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายนั้น คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์ตามตำรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถือว่าอยู่ในราศีมังกร ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้นชาวราศีมังกรดวงชะตาของท่าน จะมีโอกาสมีเกณฑ์พบเจอกับบุคคลที่เคยรู้จักมักคุ้นเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเคยมีบทบาทมีสตอรี่ต่อกัน เขาเหล่านั้นจะกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้ จะมีทั้งเรื่องที่ดีและจะมีทั้งเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวัง แต่ภาพรวมในคลิปนี้เราจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนอกเหนือจากคนที่ท่านเคยรู้จักจะเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องต่างๆก็จะมีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือแม้แต่เพื่อนฝูง คนใกล้ตัวท่านก็จะมีบทบาทไม่แตกต่าง หลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั้นรอท่านอยู่ในคลิปนี้เรามีคำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวราศีมังกรเชิญเข้าไปรับชมรับฟังในคลิปได้เลยครับ สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมังกร ภาพรวมก่อนจะผ่านพ้นเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีมังกรมีโอกาสสูงมีแนวโน้มมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่ท่านเคยรู้จัก แต่เขาเหล่านั้นนั้นห่างหายออกไปจากชีวิตท่าน ในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสหวนกลับคืนมามีบทบาท กลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวเขาเหล่านั้นจะกลับเข้ามามีบทบาทกับท่านอีกครั้งในเรื่องดีก็ขอทำนายทายทักไปว่าเขาจะเข้ามาสนับสนุนบางเรื่องบางสิ่ง หรือจะเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ท่านพบเจออยู่ แต่ก็ถือว่าในเรื่องที่ดีนั้นจะทำให้ท่านนั้นแก้ไขปัญหาที่ติดขัดได้เข้ามาสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นการที่ดึงท่านชักนำชักชวนให้ท่านนั้นไปร่วมงานร่วมทีมร่วมคณะ แต่ในส่วนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นแต่ในส่วนที่ท่านนั้นควรจะระมัดระวังก็คือตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะเข้ามาวุ่นวายเข้ามาก่อกวนในส่วนที่ช่วยก็คือช่วยในส่วนที่เข้ามาวุ่นวายก็คือในส่วนของความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืม ถึงแม้ว่าจะเข้ามาช่วยเหลือท่านในหลายๆสิ่งหลายๆด้านแต่เขาอาจจะนำพาความไม่สบายอกสบายใจความหนักอกหนักใจติดตามมาด้วยให้ท่านนั้นต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้เช่นกันก็วางแผนให้ดีมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน และในภาพรวมก่อนจะผ่านพ้นเดือนสิงหาคมชาวราศีมังกรตัวท่านนั้นจะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพุธ รวมไปถึงดาวอาทิตย์มีโอกาสที่จะส่งผลให้ตัวท่านนั้นพบเจอในด้านที่ท่านจะต้องระมัดระวังหรือแม้แต่ในด้านที่ท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆจะมีเข้ามาสลับไปมาในช่วงปลายเดือนนี้ค่อนข้างหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียว ภาพรวมของการงานนั้นชาวราศีมังกรดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆหรือแม้แต่ความเพียรมานะอุตสาหะของท่านจะไม่สูญเปล่า ท่านจะมองเห็นเป้าหมายจะมองเห็นจุดหมายเรียกได้ว่าในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปตัวท่านนั้นจะมีกำลังใจกลับมาอีกครั้งไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอคอยอยู่มานานแสนนานเกี่ยวกับการงาน ในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าจะมีทิศทางไปในทิศทางที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรอจะปรากฏให้ท่านพบให้ท่านเจอให้ท่านได้เห็น โอกาสมาไขว่คว้าให้ได้หยิบจับให้ได้เชื่อว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงการงานของท่านยกตัวอย่าง ใครอยากจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้เปลี่ยนได้สัมผัสงานใครที่ว่างงานอยู่อยากจะได้งานทำในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน รวมไปถึงรางวัลใหญ่ อาจจะมีการเปลี่ยนจากเอกชนไปเป็นราชการในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นจะเริ่มอยู่ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร หากมีโอกาสหรือตัวท่านพบเจอโอกาสไขว่คว้าให้ได้หยิบจับให้ได้ เรียกได้ว่าจะสมกับที่ท่านรอคอยดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงปลายปีนี้ถือว่าการงานของท่านจะไปในทิศทางที่ดีคิดสิ่งใดมีโอกาสจะพบเจอกับความก้าวหน้าความสมบูรณ์ และจุดเริ่มต้นของท่านนั้นจะเกิดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างจะเหนือความคาดหมายของท่านยิ่งนักสำหรับชาวราศีมังกร สำหรับการเงินของชาวราศีมังกรภาพรวมก็ถือว่าท่านนั้นเป็นหนึ่งในราศีที่หาเงินได้ง่ายหาเงินได้เก่ง หาเงินได้คล่องรู้จักวิธีการหาเงินรวมไปถึงความคิดความอ่านของท่านนั้นมักจะไม่หยุดอยู่นิ่งไม่อยู่เฉยต่อยอดไปเรื่อยๆมีโอกาสได้พบเจอกับช่องทางการทำหากินในรูปแบบใหม่ๆ เรียกได้ว่าตัวท่านนั้นไม่อยู่นิ่งอยู่เฉยพยายามหาช่องทางการทำมาหากิน บางท่านนั้นมีความคิดความอ่านมีโปรเจกต์มีโครงการมากมายที่กำลังอยากจะจับอยากจะสัมผัสแต่ต้องบอกกันเลยว่าในช่วงถัดจากนี้ไป หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวไม่ว่าจะเป็นโอกาสเวลาช่วงเวลาจังหวะชีวิตมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้หยิบได้จับได้ทำอย่างที่ท่านหวังไว้ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ถือว่าในส่วนที่ดีนั้นท่านจะหาเงินได้ง่ายและท่านจะสามารถหาช่องทางหาเงินหาทองนั้นได้มากมายหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว แต่ตัวท่านนั้นก็จะแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยแต่เป็นการเสียเหงื่อเป็นการที่ท่านเหน็ดเหนื่อยแต่ท่านได้เงินได้ทองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร และในส่วนที่ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินของท่านให้ดีชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนนี้ตัวท่านนั้นจะไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมากถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเกิดขึ้นบ้างแต่ท่านนั้นก็สามารถแก้ไขสามารถควบคุมอยู่แต่สิ่งที่น่าห่วงน่ากังวลก็คือชาวราศีมังกรตัวท่านจะหลีกหนีแทบจะไม่ได้ กับคนใกล้ตัวท่านไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวท่านเพื่อนฝูงญาติพี่ป้าน้าอา รวมไปถึงเพื่อนเก่าญาติเก่าที่จะเข้ามามีบทบาทกับท่านอีกครั้ง จะค่อนข้างเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินการทองเรียกได้ว่าจะทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจ วางตัวลำบากทำตัวลำบากน้ำท่วมปากสิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ท่านนั้นจะช่วยเหลือใครหรือ support ใครแต่ตัวท่านนั้นจะเดือดเนื้อร้อนใจสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังให้ดี ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธหลีกได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ระวังช่วยเพราะความเกรงอกเกรงใจช่วยเพราะไม่กล้าปฏิเสธจะเป็นตัวท่านเอง ที่เดือดเนื้อร้อนใจในภายภาคหน้าสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนก็ขอให้ชาวราศีมังกรให้ความสำคัญระมัดระวังและเตรียมพร้อมให้ดี สำหรับเรื่องความรักชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ภาพรวมหากจะมองแค่ตัวท่านกับคู่รักสามีภรรยาดูเหมือนว่าปัญหาอะไรที่จะหนักอกหนักใจนั้นไม่มีเกิดขึ้น ค่อนข้างที่จะเห็นอกเห็นใจค่อนข้างที่จะมีความรักด้วยกันดีแต่สิ่งที่จะเข้ามาเป็นปัญหานั้นก็คือปัญหาของคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นในฝั่งตัวท่านฝั่งสามีภรรยา เขาเหล่านั้นจะนำพาปัญหามาให้ท่านทั้งสอง ต้องเกิดความเข้าใจผิดกันต้องอึดอัดใจกัน ระมัดระวังให้ดีมีอะไรอย่ามีความลับต่อกันมีอะไรก็ให้ปรึกษาหันหน้าปรึกษาพูดคุย เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านสามีภรรยาสามารถหาทางออกได้อย่างแน่นอน ระวังการที่ท่านมีความลับแอบไปช่วยเหลือญาติไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดก็ตามอาจจะทำให้ปัญหานั้นลุกลามใหญ่โตกลับกลายมาเป็นปัญหาของท่านเองระหว่างคู่รักสามีภรรยาสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังก็คือ อย่ามีความลับต่อกันระหว่างสามีภรรยาหากมีปัญหาหรือเกิดเรื่องอึดอัดใจก็ขอให้เปิดใจพูดคุยกับสามีภรรยาช่วยกันแก้ช่วยกันคิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินมือไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีมังกรและคู่รักอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมก็ถือว่าดวงชะตาท่านดีค่อนข้างที่จะเด่นไปในทิศทางของด้านการงานและการเงินนั้นก็ค่อนข้างที่จะนิ่งจะอยู่ตัวนอกเสียจากว่าจะมีคนใกล้ตัวท่านเข้ามาวุ่นวายทำให้เกิดซับร้อนได้ สิ่งนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรวางแผนให้ดี ระมัดระวัง บางเรื่องบางสิ่งอะไรที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสิ่งนั้นต้องระมัดระวังให้ดีอย่าปล่อยผ่านและอย่าปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูปัญหาเล็กปัญหาน้อยพบเจอให้รีบแก้รีบเคลียร์เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินมือไม่เกินเบอร์ชาวราศีมังกรอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ หากเราคิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลก็จะอยู่รายล้อมรอบตัวเรา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ